<laughs> สัตว์เลยเขาให้โหมดไฟเหี้ยอะไรมาเล่นวะเนี่ยมาพวกมึงกลับมาอีกครั้งกับคีย์บอร์ดจากแบรนด์ Onikuma แล้ววันนี้คีย์บอร์ดที่กูได้มาเนี่ยก็จะเป็นน้อง Onikuma Fuyu หรือว่าน้องฤดูหนาวเปล่าวะกูจำคำแปลไม่ได้แล้วสักอันหนึ่งแหละหนาวๆอ่ะนั่นจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 96 คีย์ที่มาพร้อม knob สำหรับควบคุมไฟหรือว่าจะปรับเสียงก็ได้และตัววัสดุจะเป็นแบบพลาสติก ABS มาในเฟรมสีดำพร้อม keycap เทาขาวตัดด้วยส้มที่ด้านหลังจะมีขาปรับระดับที่สามารถปรับความสูงได้2ระดับพร้อมการเชื่อมต่อแบบมีสายที่ถอดสายออกไม่ได้นะครับแหม ตัวไฟที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นไฟเทคที่เป็นแบบ Full RGB มาพร้อมโหมดไฟที่กูบอกได้ว่าไม่แปลกตาสัตว์มึงก็เข้าใจแหละว่าแบรนด์นี้เขาถนัดเรื่องทำอะไรแหวกๆแต่พี่ให้โหมดไฟแบบนี้มานี่พี่ก็แหวกเกินไปแล้วนะแต่พูดรวมๆเลยสีไฟมันก็สวยแหละใช่ไหมล่ะมึงดูดิคีย์บอร์ดตัวนี้จะสามารถเปลี่ยน keycap ได้นะแต่จะไม่สามารถ hot swap ตัวสวิตช์ได้ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้คิดจะเปลี่ยนสวิตช์เล่นอยู่แล้วเรื่องนี้ก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรหรอกก็เพราะนี่สวิตช์นะมึงไม่ใช่คนคุยมึงไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็ได้ไอ้เหี้ยตัวสวิตช์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีให้เลือกระหว่าง blue กับ red ส่วนตัวที่กูได้มาเนี่ยจะเป็นแบบ blue นะเสียงการพิมพ์มันจะได้ประมาณเนี้ยไปลองฟังดู ถ้าเกิดใครกำลังหาคีย์บอร์ดเล่นเกมทำงาน หรือจะเอามาตั้งโชว์เล่นๆแบบกูเนี่ยที่เน้นเรื่องไฟ RGB กับฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาแบบพร้อมใช้งานเลยก็ลองดูไอ้เจ้าน้อง Onikuma Fuyu ตัวนี้ได้เลยนะแล้วถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูได้ตามช่องทางธรรมชาติที่กูหามาให้ได้เลยแค่นี้แหละ กูไปแล้ว เจอกัน